ไปครับนี่ ใครอยากกินหญ้า ใครอยากกินหญ้าบอกแม่ ใครอยากกินหญ้าครับ น้องปันอยากกินหญ้าใช่ไหมเดี๋ยวแม่เอาให้นะ โอ้ยมารวยอ่ะแม่เจ็บมาก โอ้ย อย่าพึ่งดิ ลงมาเลย ลงมาดิ ขอแม่กันขอแม่กัน ขอแม่กัน ขอแม่กันดิเร็ว ขอแม่ขอแม่ก่อนแม่หนูอยากกินหญ้าครับเร็ว น้องปาน ใครอยากกินหญ้ายกมือขึ้น ใครอยากกินหญ้า ใครอยากกินหญ้าครับอ้วนอ้วน อ้วนอยากกินหญ้าเหรอครับลูก หนูเป็นแมวหรือหนูเป็นควายลูก กินหญ้าไหม อ่ะ โอ้โห ทำไมรีบตะกบอย่างนั้นเล่า
ให้น้องมั้ง
แม่ป้อนแม่ป้อน น้องเขาไม่กิน
กิน
มันเล่นมารวย
รู้ได้ไงก็ให้มันไปดิ เออ ปล่อยไปเลยแม่ปล่อยให้เขาไปเลย
มารวยเล่น
กินได้ไง
น่ะเห็นปะล่ะแย่งพี่ปันน่ะ
เอาพี่ปันใหม่ไป
ปันอันนี้ลูกอ่ะ พี่ปันอันนี้ พี่ปันอันนี้ เอาแม่ป้อน แม่ป้อนมา มาทางนี้สิ มาทางนี้ดิอ้วน แม่ป้อนนะ แม่ป้อนนะ มารวยหนูไม่กินหนูก็อย่าเล่นสิเอ้า หมดยังเดี๋ยวแม่ป้อนอ่ะแม่ก็ว่าแม่ป้อน แมวอะไรกินหญ้านะ
แมวควาย
แมวอะไรกินหญ้านะ
แมวควาย
หนูเอาไป นั่งรถจะได้สบายสบาย หมดแล้วอันนี้
ไม่เอาหมดแล้วไม่กินเอายอด
จะกินแต่สุดยอดอ่ะ นี่อาลูอ่ะ จะกินสุดยอดอ่ะลูก นี่ไงเขาข้างๆนี่ไง
ไม่กิน
เขาจะกินแต่ปลายๆเนี่ยอ่ะ อ่ะแม่ก็จับให้นี่ไง
อะไรนะ
อาหารเม็ดมีให้กินไม่กินอาหารเปียกก็มีให้กินไม่กิน ชอบกินหญ้าเออ อร่อยอะลูก กินแต่สุดยอด ต้องดมก่อนด้วยนะ จะต้องดมก่อนเลยนะอ้วน
พอแล้ว อิ่ม
อ่ะ เอาอีกเปล่า
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเก็บไว้ให้เขาดิ เล่นละเล่นละ
กินละ กินแล้วก็เนรคุณนะ อ้วน